ธรรมะเป็นเรื่องเล่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ในการกระทำเฮ็ดหยังก็สร้างก็ได้อันนั้นแหละ จ้ะเจ้าของเฮ็ดเองก็ได้เอง บ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันดลบันดาลให้เฮาเป็นไป ตามความพอใจและบ่พอใจเด้ นั่นแหละธรรมะแปลว่าความจริง เฮ็ดผิด ก็ได้รับโทษเฮ็ดถูก ก็ได้รับสิ่งที่บ่เป็นโทษนั่นแหละ เรียกว่าธรรมะ แต่เฮาเห็น เข้าใจความจริงของคำว่า ตนแรกเป็นที่พึ่งของตนเจ้าของเองต้องเป็นที่พึ่งของเจ้าของเอง บ่ว่าบุคคลและสัตว์ทั้งหลาย กระทำสิ่งใดก็แล้วแต่โดยกายโดยวาจาโดยใจ ก็ต้องได้รับผลของมันอย่างนั้น เออเฮาฮู้ว่า เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้แล้ว ละว่างคลายออกจากความเชื่อถืออันอื่นที่ว่าเข้าใจว่ามีเทพเจ้าหมู่พรหมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาล ให้เฮาสุขและทุกข์ ให้เฮาพ้นออกจากทุกข์ได้หรือให้เฮา ลงไปจมอยู่ในนรกมั่งอันนี้มั่ง เลิกเชื่อถือสิ่งเหล่านี้ออกให้เบิด แล้วเฮาจึงสิเข้าสู่ความจริงได้ คำว่าความจริงคือความจริงโดยว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือกระทำสิ่งใดใดสิ่งนั้น เออแล้วก็เฮาสิเข้าถึงแก่นแท้ของชีวิตเข้าไปอีก ในความ พอใจกับบ่พอใจเท่านั้นที่เฮาพยายามสร้างสรรหาอยู่นี่ คำว่าพอใจตัวเดียวนั่นแหละเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดยึดติดถือมั่น เออฉะนั้นถ้าเฮาฮู้แนวทางมันแล้วว่า ทำดี ก็ได้ผลที่บ่ต้องได้รับโทษ ทำเลวก็ได้รับโทษจังซี่เฮาฮู้มันแล้ว จังซี่เฮาก็จึง เอาคำว่าธรรมะ คือความจริงอันนี้แล้วก็ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเฮา วางแนวทางไว้แล้วบอกความผิดบอกความถูก บอกหนทางให้พ้นออกจากความผิดและความถูกเออบัดนี้ธรรมะจึงเป็นเครื่องข่ม จึงเป็นธรรมะ แต่โดยบาลีกับธรรมะคือกันเด้แต่ว่าต่างตรงอักษร โดยบาลีกับ ทอทงกับมอมาเป็นธรรมะแต่แปลว่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ในความเกิดแก่เจ็บตายในความทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นในความ ตนเป็นที่พึ่งของตนเด้ บัดนี้ธรรมะ จึงเอาคำว่าเฮ็ดสิ่งใดได้สิ่งนั้นล่ะ มาเป็นเครื่องข่มของเจ้าของไว้เลยเป็นธรรมะเป็นทอทหารกับมอมาบัดนี้ เออ แต่อ่านออกเสียงเป็นเสียงเดียวกันเด้เป็นธรรมะคือกัน นั่นแหละ หลายๆคนจึงงงกับศัพท์ว่าธรรมะแปลว่าเครื่องข่มก็ถูก ธรรมะแปลว่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์บ่ได้เกี่ยวกันกับศาสนา <coughs> ศาสนาแปลว่า ทางเดิน ศาสนาคำว่าศาสนาหนทางการดำเนินชีวิตนะ ศาสนาเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าความเชื่อ ความเชื่อทุกคนเกิดมาเนี่ยปรารถนาความสุขเบิด ปรารถนาความสุขปรารถนาความพอใจของเจ้าของเองผู้เดียวนั่นแหละ จึงมีความเชื่ออันอื่นเกิดขึ้น ก่อนที่ ธรรมะนี่สิปรากฏความจริงขึ้นมา คือพระศาสดา กว่าสิอุบัติขึ้นมาได้แต่ละพระองค์พระองค์ ความเชื่อของคนนั้นมันมีฝังแน่นฝังใจมานานแล้ว ทุกคนปรารถนา ความอยู่ดีมีสุขทุกคนปรารถนาความอยากได้อยากดีและก็เป็น ปรารถนาตัวนี้ ในความปรารถนานั้นเพราะว่าบ่เข้าใจความจริงพุทธเจ้าผ่านเกิด จึงบ่ได้เอาความจริงออกมาแสดงว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม จึงไปพึ่งสิ่งอื่นต้นไม้ภูเขาสัตว์ <coughs> ต้นไม้ภูเขาสัตว์ดินฟ้าอากาศดวงดาว ฤกษ์ต่างๆหมอดูทำนายทายทัก พิธีการบวงสรวง หลายอันหลายอย่างที่เอาเข้ามาปกป้องคุ้มครองเจ้าของเพื่อให้สมปรารถนานั่นแหละ ปกป้องคุ้มครองกันว่าอยากให้มีอายุยืนบางที่ก็มีการบูชายัญ โดยการฆ่าผู้อื่นเพื่อสิแลกให้เจ้าของมีอายุยืนบ่เป็นโรคมีความสุขสมหวังสมปรารถนา นั่นแหละมันมีมานานแล้ว มีการ ทำพิธีและการสวดบวงสรวงขอร้องอ้อนวอนให้เทพเจ้าให้พระเจ้าให้พระพรหม มาปกปักรักษาให้พญานาคมารักษาให้พญาครุฑมารักษา ให้พญาอินทร์เวสสุวรรณมารักษานี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งนั้น เป็นความเข้าใจผิดที่เฮาคิดเอาเองเพราะว่าเฮากลัว ย่านย่านหยังย่านบ่สุขย่านบ่สุขสมหวังสมปรารถนานั่นแหละจึงเอาผู้อื่นมาเป็นที่พึ่งนี่แหละ จึงบอกว่ากิเลสพันหาตัณหาร้อยแปดมันหุ้มความจริงของเฮาเอาไว้ หุ้มความจริง ความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์นั่นแหละความจริงของโลกอันนี้แหละ มันเลยบ่เห็นคำว่าอนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกชีวิตสรรพสัตว์ว่าว่าดินฟ้าอากาศ ทุกข์ทั้งหลายที่เฮาเข้าไปยึดในอนิจจังและอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางเวียนว่ายเข้าไปสู่ความตาย เกิดดับนะจังซั่นสิ่งที่บ่ตายบัดนี้คือความสะสมเอาไว้ในความรู้สึกของเฮาคือใจ ใจนี่จึงบ่ตายจิตนี่จึงบ่ตาย เที่ยวเวียนว่ายเป็นไปตามความปรารถนา คำว่าปรารถนานั่นแหละนี่แหละตัวร้ายกาจจักว่าล่ะ อารมณ์ความรู้สึกที่เฮายังมีความยินดีในความพอใจอยู่ เฮ็ดจังใดสิเข้าใจเฮ็ดจังใดสิเข้าถึงคำว่า ดวงตาเห็นธรรมหรือรู้ธรรมเห็นธรรมเห็นอย่างลึกซึ้ง เห็นตามความเป็นจริงที่เห็นเป็นจังใดเฮาสิเห็นได้นะ แล้วเฮาจึงบอกว่าเริ่มต้นแรกอะทุกคน เมื่อได้ยินฟังธรรมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเพิ่นก็แสดงมาแล้วแสดงรักแห่งความจริงของทุกชีวิตมาแล้วว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเฮ็ดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ก่อนที่จะเฮ็ดสิ่งใดก็ตามก่อนที่จะพูดคุยสิ่งใดก็ตามมันมีการคิดเอาไว้แล้ววางแผนเอาไว้แล้วนะ มันมีการวางแผนเอาไว้แล้วนี่แหละ มันจึงเกิดจากจิตบัดนี้นี่แหละเฮาสิเฮ็ดจังใดบัดนี้ เลิก เชื่อถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดวงดาวต้นไม้ภูเขา หลายคนบ่เข้าใจได้พึ่งพาดวงดาวแบบใด ดาวใต้ดาวเหนือดาวนั่นดาวนี่มาแล้วสิเฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์โลกเป็นจังซั่นโลกเป็นจังซี่หรือเกี่ยวกับชะตาชีวิตเจ้าของสิเลิก ต้นไม้ที่เป็นมงคลจังซี่ ต้นไม้สิมาดลบันดาลให้คนร่ำรวยได้ว่านเศรษฐีว่านกันผีว่านนั่นว่านนี่ว่านเรียกทรัพย์นะเยอะแยะนี่คือเลิกเชื่อมันบ่แม่นแล้ว นะสัตว์ก็สิมาคุ้มครองเฮาได้แขวเสือแขวช้างแขวหมูตัน เออแขวหลายๆสารพัดแขวหรือดูกนั่นดูกนี่ดูกงูเอองอนงูจังซี่เข้าใจว่ามันมาปกป้องเลิกออก แล้วก็เลิกขอร้องอ้อนวอนว่าเออพระพรหม พระเจ้า หรือเทวดานั่นนั่นนี่นี่ ผีสางนางไม้ต่างๆนานาสารพัดที่สิมาคุ้มครองเฮาได้นะเลิก ถ้าเฮาเลิกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเฮาสิบ่ไปจมไปงมงายอยู่กับสิ่งเหล่าเฮาสิบ่มีความคิด เข้าไปผูกพันเด้คิดผูกพัน เออย่านถ้าผิดคำว่าย่านคือย่านเจ้าของเจ็บไข้ได้ป่วย เออย่าน บ่รวยนี่ก็ย่านเออก็เลยต้องไปขอร้องพวกนั้น เออพวกทั้งหลายเหล่านั้นแหละ แล้วก็เชื่อดวงดวงดาวเชื่อฤกษ์งามยามดี เชื่อไปเบิด บ่ได้เชื่อเจ้าของ บ่ได้เชื่อเจ้าของเองว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนี่แหม เออผลของการกระทำการกระทำของเฮานั่นแหละเป็นผลแห่งการกระทำของเฮาที่รับเองพอใจบ่พอใจสุขทุกข์แนวใดก็ดี นี่แหละถ้าเฮาเลิกสิ่งเหล่านี้แล้วเฮาสิมีสิทธิ์ ในการสิรู้ธรรมเห็นธรรมได้ง่ายเด้ เออเฮาสิมีสิทธิ์ในการรู้รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงได้ว่าเฮาสิพึ่งตนได้บัดนี้เมื่อพึ่งตนเองได้แล้วรู้จักคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำเฮาเองอันเกิดจากจิตคิดพิจารณาไปแล้ว กายและวาจากระทำตามเนี่ยเฮาเข้าใจตัวนี้แล้ว เฮาสิเริ่มเห็นความสว่างในการดำเนินชีวิตเจ้าของเฮาสิบ่เชื่อสิ่งเหล่านั้น เฮาสิบ่ไปหลงเสียเวลางมงายกับสิ่งเหล่านั้นนะ เออ ธรรมะบัดนี้ก็เลยความจริงเฮาก็เริ่มเข้าสู่ความจริงได้ นั่นแหละ จังว่าบัดนี้ที่ว่าเฮ็ดจังใดเฮาสิ ลืมสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งมันเคยมีมาแล้วแต่เกิด เออ มันเป็นของมันเองโดยธรรมชาติพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาก็บ่รู้สิ่งเหล่านี้ เออก็เลยพาพวกเฮาบวงสรวงพาพวกเฮาถือพาพวกเฮาเฮ็ดไปตามหลายๆอย่างจากการได้ยินได้ฟังจากการกระทำสืบต่อกันมา เออจากบุคคลที่ควรเชื่อจากตำราอ้างอาจารย์พร้อม เออ แต่เฮาเข้าใจตัวนี้แล้วบัดนี้เฮามา คิดการกำหนดการกำหนดการกระทำของเจ้าของเอง ถ้าเฮาคิดได้ว่าเฮาสิอันใดก็ตามที่เฮาบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน แต่เฮาบ่ทันได้สามารถเข้าถึงคำว่าสัตว์ได้นะครับก็จะพึงเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน โดยบุคคล เอ่อโดยบุคคลนะเฮาก็เลิกตัวนี้มา ดำเนินชีวิตบางคนก็ทุกข์ยากก็หากินหาอยู่หาสัตว์เป็นธรรมดา ทีนี้เห็นได้เฮาสิเข้าใจได้หรือว่าให้ฟังธรรมดูๆเอาฟังให้บ่อยฟังให้มากทำให้ชิน เมื่อบ่อยเมื่อมากเมื่อชิน แล้วก็มีความจดจำ นำน้อมเข้าไปนึกคิดพิจารณาตึกตรองตึกตรองหาความจริงกับธรรมะ ที่เพิ่นแสดงออกมาเฮาก็จะเริ่มเห็นทางของมันเองนะ การตัดจิตเจตนาต่างๆความคิดในเรื่องเป็นอกุศลถูกละออกเพราะว่าเฮาฟังธรรม อย่างเช่นว่าแต่ละคนที่ว่าไปหาปูหาปลาอยู่นั่นน่ะ ไปใส่เบ็ดหรือว่า อาชีพอันอื่นๆอาชีพหลายๆอย่างที่ว่ามันผิด จังซี่ ถ้าเฮายิ่งใคร่ครวญเฮาก็ยิ่งเป็นทุกข์เฮารู้แล้ว ฉะนั้นของบางอย่าง มันก็บ่อาจแก้ได้โดยที่เดียวฉะนั้นฟังธรรมดูๆฟังให้บ่อยฟังให้มากฟังให้ชินท่องบนจดจำขึ้นใจรู้แจ้ง ในความหมาย รู้แจ้งแท่งตลอดนะคนบ่เข้าใจแท่งตลอดมันหยัง รู้แจ้งในความหมายคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละรู้แจ้งในความหมายของบทสวด บทที่เฮาทรงจำเอาไว้นั่นแหละรู้แจ้ง เปรียบเทียบกับชีวิตจริงและประสบการณ์จริงของเจ้าของเองบัดนี้ เออเปรียบเทียบตะกี้เฮาเคยขอ แต่ว่าความจริงแล้วเฮาบ่เคยได้เนี่ยเออแล้วก็ขอหยังแน่เนี่ยไล่ไปเบิ่งดูบัดนี้ขอ รวยขอรวยเท่าใดล้านขอรถขอบ้านขอยศถาบรรดาศักดิ์ขอเกียรติขอบ่ป่วย ขออายุยืนจังซี่ความเป็นจริงแล้วมันก็ป่วยอยู่คือเก่ามันนี่นะนี่คือว่าเอาความจริงมามามาใส่กัน และสิ่งที่เฮาขอสวรรค์วิมานแนวนั้นแนวนี้เลยแม้กระทั่งว่าขอให้ฮอดผู้อื่นตายที่เจ้าของสั้น เนี่ยมันก็บ่ได้เป็นไปตามนั้นมันเห็นความจริงจักบอกมันเห็นความจริงมันจะว่างสิ่งเหล่านั้นออก แล้วนี่จิตใจของเฮานี่ใคร่ครวญพิจารณา นึกตรองนึกตึกตรองอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เข้าไปเรื่อยของมันเองดอก บัดนี้มันสิค่อยๆดีว่านั่นคือ จิตใจสิบ่ประ ความคิดที่บ่ประกอบไปด้วยความโลภความเบียดเบียน เลื่อนว่าบุญเกิดแล้ว เกิดแล้วสงบแล้ว จึงว่าบุญอันเกิดจากการได้ยินได้ฟังธรรมมากที่สุด เออ มากที่สุด บ่แม่นว่าไปขอศีลก่อนดอกแต่สิพูดตามหลักความเป็นจริงของมันแล้ว คนบ่ทันได้มีศีลจักคนดอกบ่มี เออในสมัยเก่าก่อน เอาต้นเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะบ่หาแต่เก่าก่อนเสมอกันเบิดล่ะบ่ว่าสิเป็น สมัยโบราณหรือต้นเท่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เป็นหนึ่งเดียวกันกิเลสเดียวเดียวกันตัณหาตันโตเดียวกัน บ่ทันมีศีลจักคนดอก เออเมื่อมาฟังธรรมแล้วเปลี่ยนความคิดนั่นแหละเริ่มมีดวงตาเห็นธรรม เปลี่ยนความคิดใหม่อ๋อมันแม่นความเพิ่นเนี่ยการเลิกขอร้องอ้อนวอนการบูชาบูชายัญโดยการฆ่าสัตว์บูชาอย่างหลายๆอย่าง ในประสบการณ์ของเฮาเองมันเป็นความจริงก็เริ่มเห็นล่ะเปลี่ยนความคิดได้แล้วการกระทำคำพูดก็เปลี่ยนไปนำตัวบัดนี้จิตใจมันก็เริ่มสงบบุญมันก็เกิดบุญแปลว่าความสงบความเย็นความไม่เร่าร้อนความไม่กระวนกระวาย เออตั้งแต่กี้มันเล่าร้อนมันกระวนกระวายย่านแต่ผิดเนี่ยคำว่ากลัวนี่สุดยอดกลัวหมดทุกอย่างน่ะย่านผิดย่านเจ้าของป่วยแต่เฮ็ดผิดแบบนี้ย่านป่วยเฮ็ดผิดแบบนี้ย่านบ่รวยเฮ็ดผิดแบบนี้ย่านลูกเต้าเหล่าหลานบ่ดีเฮ็ดผิดแบบนี้ย่านย่านสารพัดย่านผีสางมาหักคอนี่ย่าน บัดนี้เฮาเห็นความจริงเฮาฟัง ฟังธรรมดูเข้าดูเข้าเริ่มเปลี่ยนความคิดเมื่อเปลี่ยนความคิดจิตจะสงบอ่านั่นแหละความสงบน่ะ มันบ่ได้มันบ่ได้ดีดดิ้นไปคือเก่าได้บาดนี้ มันสิเฮ็ดไปตามเหตุปัจจัยควรบ่ควรเหตุผลของมันเออแต่กี้เฮาหาเหตุผลบ่ได้ดอก เออ มีตั้งแต่เชื่อแล้วก็คิดว่าสิได้ผลหลายๆเออมันบ่เป็นไปตามความจริงเหตุผลอันนั้นน่ะเอออันนี้มันเป็นไปตามความจริง แต่ว่าพวกเฮาจึงมีการ มาฝึกหัดเป็นหยังคือมีการจับลมหายใจเป็นหยังคือมีการ ภาวนา ภาวนาแปลว่าให้มันเห็นสภาวะความจริงของความรู้สึกของเจ้าของเอง เออที่ความคิดนึกต่างๆนานาสารพัดคิดนึกไปแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งบ่พอใจมั่งกับบุคคลสัตว์สิ่งของเออสัตว์ หลายๆอย่างแม้กระทั่งดินฟ้าอากาศพอใจมั่งบ่พอใจมั่ง บัดนี้เฮามาฟังดูเข้าดูเข้าก็เลยเห็นว่าคำว่าภพนี่คือความรู้สึก เออเมื่อความรู้สึกบ่พอใจปุ๊บเพิ่นเอิ้นว่าเป็นนิรยคติภพเออคติอันนี้มันไปนรกนี่หว่าเนี่ยเฮาก็ถอนมันขึ้นมาตัว พอใจแบบโลกโลกพอใจแบบถูกหวยพอใจแบบ ได้สิ่งที่ถูกใจให้หน้าเงินทองพอใจดีใจพอใจแบบ ลูกเต้าเล่าหลานเจ้าของสอบได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายเป็นนั่นเป็นนี่ก็สร้างเนี่ยพอใจแบบนี้พอใจที่ได้ทรัพย์สมบัติเนี่ยพอใจแบบนี้เอ๊ะอันความรู้สึกอันนี้มันก็ไปสู่อบายภพเพื่อเก่าเนี่ย มันก็หูท่านมาเรื่อยเรื่อยๆก็พอใจอันนี้ นั่นแหละเฮาจึงมีการภาวนาเป็นอย่างจังว่าให้เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เพื่อ เมื่อมันเพ่งอยู่อันหนึ่งแล้วเพื่อสิให้เห็นความคิดอันอื่นที่มันบ่อยู่เป็นเป็นหลักเป็นแหล่งคือบ่บ่อยู่ในลมหายใจ บ่อยู่ในความคิดเดียวอารมณ์เดียวเออมันเห็นมันก็เห็นความเกิดความดับของของจิตทั้งเฮาของความคิดนั่นแหละ จิตธรรมดาแล้วมันบ่มีตัวตนเลยรูปร่างหรอกแต่ว่า ความคิดนั่นแหละเป็นอาการของคำว่าจิตจิตจิตนั่นน่ะ ความคิดทั้งหลายแหละจิตนี่สั่งสม สั่งสม เออ ความรู้สึก เวทนาทางกายความรู้สึกทางกาย เวทนาสัญญาสัญญาทางกายเวทนาสัญญาสังขารทางกาย เออแล้วก็วิญญาณของกายจะมาลงสู่วิญญาณใจคือความพอใจและบ่พอใจนี่เองเนี่ย เลยเอิ้นว่าความรู้สึกของใจอันนั้นแหละเออถ้าเฮายังมีความรู้สึกในความยินดีในความปรารถนาอยู่พอใจมั่งบ่พอใจมั่งความเกิดก็ต้องเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นเอง ทุกอย่างมันเนื่องจากรู้ รูปร่างลักษณะท่าทางร่างกายเฮาเอง เออเฮาติดแต่ในร่างกายเฮาจน จนมองบ่เห็นร่างกายเฮาแล้วเฮายังไปติดร่างกายผู้อื่นอีกนะ ไปติดรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลผู้พอใจ เมื่อติดของบุคคลผู้พอใจแล้วในความสวยในความงามในความถูกใจแล้วไปติด ผู้อื่นที่ความไม่พอใจก็มีบัดนี้ถ้ามีความไม่พอใจความพอใจก็มีถ้ามีความพอใจความไม่พอใจก็เกิดติดเนื่องกัน ทุกอย่างโลกนี้เป็นธรรมคู่เด้อเป็นคู่ เออแต่ผู้ใดยังมีได้สิ่งหนึ่งก็ต้องได้สิ่งหนึ่งในโลกนี้ อยากได้สิ่งหนึ่งก็ได้สิ่งหนึ่งคือเก่าแม่นบ่อยากได้มันก็ได้มาคือทุกคนบ่บ่มีผู้ใดปรารถนาความทุกข์จักคนดอก ปรารถนาความสุขเบิดนั่นน่ะจึงวิ่งหาความสุขแต่ว่าความทุกข์ก็อยู่นำกันนั่นเด้ นั่นแหละจึงว่าโลกนี้เป็นธรรมคู่เด้อ เฮ็ดจังใดเฮาสิอยู่กลางระหว่างสุขกับทุกข์ได้พอใจกับบ่พอใจได้เฮาสิเห็นมันได้แล้วจึงมีการภาวนา เพื่อสิเบิ่งความคิดเออนั่นมึงแล่นไปหาอันนั้นแล้วความคิดนี่ไปหาของเก่าเบิดนั่นแหละ อืมไปหาสัญญาอารมณ์ความทรงจำทั้งหลายในความรู้สึกทั้งเบิดนั่นแหละมันสิไปไส อันทางหน้ามันบ่ทันได้เกิดมันก็เอาทางหลังนี่แหละเอาความจำเก่าๆนี่เราไปปรุงแต่งไปทางหน้าอยากให้เปลี่ยนแบบนั้นแบบนั้นก็อาศัยของเก่านี่แหละนี่แหละ เพิ่นจังให้เฮาอยู่ในกายอยู่ในใจ รูปกับนามนั่นเพิ่นย่นลงมารูปกับนาม ถ้าผู้ใดละรูปเข้าใจรูปดีแล้วหมายถึงร่างกายนี่ บุคคลที่เฮาฮักฮักปานใดก็สร้างรักษากันมาได้ก็สร้างตายคือเก่านี่เข้าใจแล้วละรูปผู้อื่นออก ที่แรกเฮาเฮาเห็นความจริงทุกมื้อทุกมื้ออยู่เด้ เออเฮาเห็นผู้อื่นตาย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 นั่นเห็นบ่ล่ะเห็นเห็นเห็นผู้อื่นตายเหรอลองย้อนเข้ามาหาเจ้าของดูนี่ เฮาก็ตายนั่น จังสิเห็นได้บัดนี้เฮาก็สิตายในว่าบัดนี้ละกายบัดนี้เออเข้าใจมันแล้วเป็นอนิจจังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แล้วร่างกายบ่ว่าเขาบ่ว่าเราเออก็เลยเลยเลยมาเหลืออยู่จิตหนึ่งบัดนี้เนี่ยให้มันมาเหลืออยู่จิตหนึ่ง นะจิตหนึ่งก็ยังผูกพันอยู่ได้ในความพอใจและบ่พอใจเฮ็ดจังใดมันสิมันสิละวางคลายความผูกพันในระหว่างพอใจกับบ่พอใจได้นี่นะ นั่นแหละ เมื่อเฮาเห็นขันธ์ห้า แล้วเฮาก็มาเห็นขันธ์สี่เราบ่เห็นขันธ์หนึ่งเข้าใจบ่ล่ะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวเราเขา เออบ่แม่นนี่ละนอกแล้วมาละใน ละละกายเจ้าของได้บัดนี้ก็มาเหลือแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือใจ นี่แหละถ้ายังมีความรู้สึกหรือความพอใจหรือบ่พอใจหรือเอิ้นขันธ์หนึ่งเข้าใจแล้วบ่ล่ะ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์สี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์หนึ่งคือใจตัวเดียว นี่แหละ ขันธ์หนึ่งจากว่า ทุกข์อยู่ในขันธ์ห้า ทุกข์อยู่ในขันธ์สี่ ทุกข์อยู่ในโลกนี้ลงข่อยผู้เดียวเพราะตัวกูนั่นแหละเข้าใจว่าล่ะความพอใจตัวเดียวล่ะข่อย ข่อยนี่แปลว่าผู้รับใช้เข้าใจบ่ <laughs> เออข่อยนี่แปลว่าผู้รับใช้เด้ พวกเจ้าถามกันเจ้ามักข่อยบ่ว่าซั่น เนาะตะกี้ตะกี้จีบกันไหม เจ้ามักข่อยอยู่บ่ นั่นแหละเจ้าหมายถึงว่าเจ้าสิเอาผู้รับใช้บ่ <laughs> เห็นว่ายายนวล เออเจ้ามักเล่าอยู่บ่ หรือมักสิอยู่จนปานนี้บ่ ที่จริงทนได้บ่แม่นอยู่แบบมีความสุข <laughs> ถามพยาการเด้อเออ ฉันทนอยู่กับเธอนะโลดแล้ว <laughs> บ่แม่นฉันอยู่แบบมีความสุขนะฉันอยู่กับเธอเด้มันบ่คือแต่ใหม่ๆเด้เนาะ ตอนนี้ฉันทนอยู่ <laughs> เอออีหลีนั่นไปถามเบิ่งโลด บัดนี้พวกเจ้าก็ผิดไปกันผิดกันไปนำทางเด้ออีหลีบอกอาจารย์ว่ากันจริงโลดเด้อพยาการ จริง บ่ต้องตัวเล่าดอกจริง <laughs> เป็นเรื่องสั้นนั่นแหละครับว่าข่อย ทุกข์อยู่ในขันธ์ห้า แต่กี้มันยึดติดขันธ์ห้าบ่ว่าแต่ขันธ์ห้าเจ้าของเด้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเจ้าของเองไปยึดติดขันธ์ห้าผู้อื่นพร้อมแม่นบ่ล่ะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาอีก จึงบอกว่าทุกข์อยู่ในขันธ์ห้าถ้าเข้าใจแล้วว่างขันธ์ว่างกายซะก่อนนี่ว่างกายตายแน่นอนเลยนี่ว่างผู้อื่นพร้อมเพราะว่าเฮาเห็นทุกเฮาเห็นผู้อื่นตายเด้เฮาจังมาเฮาจังมาเว้าได้อยู่เดี๋ยวนี้เข้าใจว่าล่ะบ่ทันได้เห็นเจ้าของตาย แน่มันก็น้อมเข้ามาหาเออกูก็สิตายนี่หว่าเนี่ย มันก็เหลือลงมาขันธ์สี่ตัวบัดนี้เหลือแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเลยเอิ้นว่าความรู้สึกในความพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยนี่แหละวิญญาณก็เลยแปลว่าทั้งสี่ มันมาร่วมไว้แล้วเนี่ย ยึดในสิ่งหนึ่งก็ได้สิ่งหนึ่งคือกัน เพิ่นเลยเอิ้นเหลือขันธ์เดียวเฮ็ดจังใดเฮาสิทำลายตัวนี้ได้นี่ตัวจิต ทำลายตัวจิตจึงมีการภาวนานั่นแหละให้มันอยู่ อาศัยหยังอาศัยลม <coughs> แต่กี้เฮาอาศัยรูปเนาะ คิดเบิ่งเด้อในกรรมฐานสี่สิบอย่างอาศัยรูป มีอานาปานสติอาศัยสิ่งบ่สิ่งที่บ่เป็นรูปเป็นลมหายใจนี่เองเนี่ย แต่กี้เฮาละรูปยากเพิ่นก็เลยหาวิธีที่ง่ายให้ เออง่ายให้ก็เลยอยู่ในนี้แหละแล้วเฮาบัดนี้มันสิเหลือเฉพาะความคิดที่ปิ้วไปหารูปนั่นรูปนี้ร่างกายนั่นผู้นั้นผู้นี้เด้บัดนี้ ที่ว่าอยู่ในลมหายใจนี่หายใจเข้าหายใจออกไปเขาเดี๋ยวไปคิดหาผู้นั้นแล้วบุคคลสัตว์สิ่งของรูปเบิดบ่สัตว์ นะบุคคลสัตว์สิ่งของ จังซั่น เฮารู้จักแล้วบ่เที่ยงแท้เฮ็ดจังใดเฮาสิเข้าถึงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาได้นี่นะ เอออาศัยประสบการณ์ในของ ให้ไม่เห็นลึกซึ้งเข้าไปในความเกิดในความดับเออเห็นจนว่ามันเกิดความสลดสังเวชในตัวเองนะเกิดความสลดสังเวชทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งหัวทั้งไห้ เออ ทั้งร้อนหนาวหัวไห้เข้าถึงความรู้สึกจนเกิดความเบื่อหน่ายในความคำว่ายึดมั่นถือมั่นได้เห็นเข้าไปจนนี่นะมันคือมันคือมันระเบิดออกมันระเบิดออกพุ่นเด้ นี่ จนว่ามันเป็นจังซั่นพุ่นล่ะ หลายๆอย่าง <coughs> แต่ว่าที่เว้ามานี่มันบ่อาจสามารถไปถือเป็นหลักการยืนยันตายตัวได้เด้อในความรู้อันนี้มันเป็นสิ่งที่เฮารู้ขึ้นมาเอาซื่อๆอันนี้ที่เว้าให้ฟังคือจังตอนเฮาเป็นนั่นน่ะ ก็สะสมมาเรื่อยล่ะหาความหมายของชีวิต หาความบรรลุหาความหลุดพ้นของตัวของเองนั่นแหละ หาตอนที่มันเป็นมาน่ะมันบ่ได้เป็นตอนเฮานั่งหลับตาเด้เออเมื่อตามาดีๆนี่คุยกันมาดีๆบาดสิเป็นก็หมุนวืบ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 เข้ามาเด้ โลกอันนี้โลกอันนี้ โลกอันนี้กับ กับชีฟ้าท้องฟ้านั่นนะ โลกอันนี้ก็หมุนเรียบเนี่ยแต่จินตนาการเป็นโลกนี้หมุนหมุนหมุนจากต้นไม้และภูเขาเรียบลงเป็นหน้ากองชีฟ้าคือกันแต่ว่ามันหมุนพร้อมกันเด้นี่ก็หมุนพร้อมกันนี่ก็หมุนพร้อมกันคือกัน เออหมุนแล้วก็ปีนไปปีนมาซะก่อนจังวึบเข้ามาหากัน เมื่อมันวึบเข้ามาหากันแตกบัดนี้ รู้สึกว่ามันต่ำมันระเบิดออกอยู่ผู้เดียวของมันนั่นแหละระเบิดออกแต่ว่าเฮาเป็นผู้เห็นอยู่ในหันเข้าใจว่าโตเห็นโตรู้เนี่ยก็รู้รู้ของมันเด้ ต้ม ว่างเข้าใจบ่ล่ะบัดนี้ว่าง เออก็ก็เลยว่าเจ้าของเป็นผู้รู้รู้ว่าว่าง มันบ่แม่นจังซั่นเด้บัดนี้หลังจากเลยเถิดนี่เข้าไปอีกหลังจากว่าอยู่กับความว่างแต่ว่าในความว่างคือมันคือยังมีกูอยู่ในความว่างอยู่นี่นะตอนที่มันเป็นนั่นน่ะว่าง แต่ว่าหังมีความรู้สึกว่ายังมีตัวตนอยู่นี่นะเออ จนถึงที่สุดจออยู่ในความว่างจอนี่บ่แม่นเฮาตั้งใจจอเด้มันเป็นเอาเองของมันเด้ เป็นเอาเองเป็นของมันจังซั่นน่ะเออ แล้วในความว่างนั่นเกิดกลายเป็นบ่ว่างเออเห็นไปเบิดได้บัดนี้ เป็นคำว่าเห็นไปเบิดนี่เห็นไปเบิดแบบ แบบโลกมนุษย์แบบโลกสวรรค์แบบโลกทั้งหลายนั่นนะเชื่อมต่อกันในจักรวาลนี่เป็นหนึ่งเดียวกันได้นะ แต่ว่ากลับเป็นว่ากลับ กลับเป็นอันว่าบ่มีเฮาอยู่อยู่ในสิ่งที่เห็นนั่นไหม เอออุ้ยเว้ายากเว้ย <laughs> กลับเป็นอันว่าบ่มีบ่มีตัวตนเข้าไปแทรกซึมอยู่ในสิ่งที่เห็นจักอันจักอย่างเลยนี่ไหมแบบว่างจากสิ่งที่มีอยู่ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นี่ไหม ระยิบระยับสวยงาม เว้าซื่อๆได้สวยงามแต่ว่าตัวนั้น มันก็รู้ของมันซื่อๆนั่นนะ นั่นแหละจึงว่าว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่นี่หูมันอัศจรรย์นะ มันมาธรรมดาเด้ และ เห็นในความสลดสังเวชมันเว้าลัดเอา มันหลายอย่างอยู่ในนี่แหละ ในในความรู้สึกเขาจริงๆมันเข้าถึงกึ๋นเข้าถึงความรู้สึกเออมันซึมมันสลดสังเวชมันหลายอย่างในหันเด้เออเห็นไปเบิดนั่นกว่าตัวนี้สิหมุนใส่กันหมุนใส่กันแตกออกแตกออกแล้วก็ว่างว่างแต่ว่ามันก็อยู่ของมันว่างแต่มีความรู้สึกอันนึงว่าถ้าว่าว่างคือยังมีกูอยู่ในนี่นั่นนะคือจังว่ากูกูรู้อยู่ว่าว่าว่ามันว่างเออพอแต่มีแต่พอแต่มันเป็นแป๊บขึ้นแบบนี้ปั๊บแล้วทุกสร้างปรากฏภาพขึ้นมาอีกได้บัดนี้ปรากฏภาพเบิดละทั้งสวรรค์สั้นนั่นสั้นนั่นสั้นนี่ทั้งยังระยิบระยับประกายแพร่วพราวโลกมนุษย์โลกนรกโลกอยู่ในประมาณจื่อนับบ่ได้ดอกแต่ว่ารวบรวมได้อยู่ว่าประมาณแสนโกฏจักรวาลแต่ละจักรวาลจักรวาลมีบริวารเป็น สองพัน มีความเหลื่อมล้ำมีความสวยงามมีอย่างมันก็เลยเห็นว่าเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามบุญเป็นไปตามบาปเป็นอันนั้นอันนี้ก็ว่าไปเออมันมันเป็นของมันเองอันนี้อันนี้แค่ว่าเอามาเว้าซื่อมันเป็นตอนตอนที่มันเป็นมันบ่ได้เว้าว่าจังซี่เด้มันมีแต่เบิ่งอยู่ซื่อๆแหละนะ <laughs> จักบ่เบิ่งอยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี้เออตอนนั้นเป็นนะแต่ว่าบ่มีเขามีความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ในหันคือบ่มีอิหยังจักอย่างที่เฮาเข้าไปพอใจอีกเบิดความยินดีพอใจนี่นะเออเบิดความยินดีพอใจเมื่อเบิดความยินดีความรู้สึกนั่นเกิดกลายเป็นบ่มีความรู้สึกจักบ่เออเข้าใจความรู้สึกบ่มีความรู้สึกบ่ เรื่องสั้นแล้วว่างแต่ว่าว่างที่มีอยู่เนี่ยแหมมันอยู่หนาๆนี่นึงเด้ยายนวล <laughs> โอ้ยเว้าให้ไส้เดือนฟังเข้าใจยังบ่แล้วว่าท่านเป็นไส้เดือนซ้ำเป็นไข่มันอยู่ <laughs> เออเรื่องสั้นอะไรมันมันจะถอดความรู้สึกนี่หยับใส่หยับใส่หยับใส่แต่ละคนแต่ละคนนะแต่มันไปเป็นจังซี่เบิดแล้วโอ้ยสุขบ่มีดอกทุกข์ก็บ่มีพร้อมนี่แหละจังเอิ้นว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแท้จริงเห็นจนว่ามันระเบิดออกเป็นฮ้อนๆเป็นหนาวๆเออเป็นหัวหัวเป็นไห้ๆเด้บ่ธรรมดาเด้เป็นสะอึกสะอื้นเด้เออมันจังมันว่าบอกบ่ถูกดอกเป็นซะก่อนพวกเจ้าแต่ว่าที่ฟังไปแล้วจะเอาไปเป็นหลักการถือว่ายังต้องอย่างนี้เด้บ่ได้คือกันเด้เออของเฮามันโง่มันเลยเป็นมันเลยโดนเข้าใจบ่ล่ะคนฉลาดก็วัดเดียวเท่านั้นคนฉลาดก็มีฉลาดนั่นน่ะเขาเจ้าบ่อย่าไปถือว่าต้องต้องเป็นอันเดียวกันต้องเป็นแบบนี้เด้อเออเฮาเป็นตอนมันเป็นอันเฮาบ่ได้ไปหลับตานั่งหลับตากับไผดีอยู่หน้ารถซ้ำนะแต่ว่าไปรู้อยู่ผู้เดียวนั่นน่ะเออดับหูนั่นจากเขาคุยกันนั่นน่ะเออไปนำกันหลายๆคนนั่นแหละแต่ว่าสิเป็นเป็นแต่เจ้าของนั่นล่ะเออทะเลอทะเลอทะเลอเขาเป็นโลดเนี่ยนั่นแหละเป็นจังซั่นเป็นหลายคณะอยู่ดอกเอาละพอละ
สาธุ